บุรี ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
แล้วก็จะรู้ว่าเดี๋ยว
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขุมวิท
ไม่อ๋อ ไม่สรุปปิดคือไป
เลย
ไม่ถูกเลยวนอยู่นั่นแหละ วน3 ชั่วโมง
มีความเป็นไปได้เนาะ
จริงเพราะอะไรรถก็หมุนอยู่นั่นแหละหมุน แมปก็หมุน
ก็หมุนคนก็หมุน
เสียงก็ไม่ได้ยิน เอาไงล่ะทีเนี้ย มาลายทุกคนนี่น้องเป็ดด้วย ไม่บอกหรอกว่าอยู่กับใคร กินข้าวยังคะ กินข้าวเที่ยงแล้ว ทุกคน6 โมงเย็น โอ้ยเสียงเป็นไร6 โมงเย็นนะคะเรามีนัดกันที่ IG ปาล์มใช่ไหม IG พี่ปาล์มใช่ไหม ใช่แหละ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังจ๊ะ ทุกคนพันชอบเพลงรัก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 ของพี่ดีเจลาดมากไม่รู้ว่าพูดเกินหรือเปล่า เอ็นดูคุณสุดหัวใจ บางทีอาจดูน้อยไป Will you be going to Santa's fan con? I don't know. We'll see. คุณคงไม่ได้สังเกต เอ็นดูคุณสุดหัวใจ อุ๊ยพี่เกมว่างมาดูด้วยอ่ะช่างแต่งหน้าเบอร์ใหญ่อ่ะ ว่างมาดูได้ไงอ่ะเอาดีๆ มาเฉินสวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมไปดูนะคะเพลงล่ามใจ วง House นะจ๊ะทุกคน แบบ จะได้น้องๆก็ไม่ได้เพราะว่าแบบมีพี่ๆอยู่ในนั้นด้วยน้องน้องๆพี่ๆเพื่อนๆน่ารักมากนะคะทุกคน พี่สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเกมขอบคุณที่ทำให้มีวันนี้เหมือนกัน หน้าใบหน้าสวยๆเนี่ยหลายๆครั้งก็ได้จากน้องเกมทั้งนั้นเลย ทุกคน6 โมงทำอะไรอ่ะ6 โมงเรามีนัดกันนะคะ เธออยู่นี่อ่ะเธอนั่นอยู่ไหน บางทีอาจหนูน้อยไป รัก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 ใช่ไหมคำพูดที่เราคอยอุ้ยมี7รัก เหมือน4EVE เลย7คนไม่เกี่ยว รัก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 ใช่ไหมคำพูดที่เราคอย พูดให้แล้ว คุณคงไม่ได้สังเกตคือวันนั้นใช่ไหมนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็คิดถึง For I ก็เลยแบบร้องเพลงขึ้นมาแบบ คิดถึงอยู่ทุกวันคิดถึงเธอตลอดเช้ากลางวันเย็นคิดถึงเธอทุกเวลา เขียนคิดว่าแค่นี้แหละ คิดถึงอยู่ทุกวันคิดถึงเธอตลอดเช้ากลางวันเย็นคิดถึงเธอทุกเวลา นั่งมองนาฬิกา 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 นั่งมองนาฬิกานับ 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 คืออะไรแต่งเพลง
รอวันเวลา
ใช่กินแบบเวลา นั่งมองนาฬิกา นั่งมองนาฬิกานับ นับเวลานับเวลา เจอหน้าเธอ คิดถึงอยู่ทุกวันคิดถึงเธอตลอดเช้ากลางวันเย็นคิดถึงเธอทุกเวลานั่งมองนาฬิกา นับเวลาเจอหน้าเธอ นั่งมองนาฬิกานับเวลาเจอหน้าเธอ จบ อุ้ยอาโปคิดถึงจังเลย ทุกคนท่านคิดถึงอาโปมาก คิดถึงอาโปมาก รู้หรือยัง6 กันยายนนี้นะคะคอนเสิร์ตใด <laughs> 6 กันยายนนี้นะคะคอนเสิร์ตใดเป็นนางเอก MV ใครอีกปะ ก็จ้างได้ ก็จ้างได้นะคะทุกคนถ้าอยากให้ไปโผล่ที่ไหนก็จ้างหนูได้ หนูพร้อมทำงาน หนูพร้อมทำงานมากเลยค่ะพระเจ้าส่งงานมาให้หนูได้เลยค่ะ อ่านเมนบ้าง อ่านอยู่อย่าเพิ่งใจน้อยน้อยใจอโป เพลงอย่างสั้นแกฉันทำขึ้นมาเมื่อกี้มันก็ต้องสั้นหน่อยแหละ แกมันนางเอกเบอร์ทองสาธุสาธุนะคะ เดี๋ยวจะไปและในอีก2 นาที คือ3 MV ในอาทิตย์เดียวทำได้ไง คือเล่าก่อนว่า MV ของ MV วง House อะ หลังจากเราลง land จาก LA อะ อีกวันหนึ่งอะเราไปถ่ายเลย คือแบบ สนุกมากอะคือตอนรู้อะก็อยากทำเพราะว่าฉันพร้อมทำงานมาก ก็เป็นอะไรที่สนุกดีแบบ ฮ่า สนุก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 มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ คือทุกคนถามพันเยอะมากว่าเอาเวลาไหนไปถ่าย ฉันก็จะมาเฉลยให้นะคะ สวัสดีครับเติ๊ก MV วง How ใช่ไหมคะ พันกลับจาก LA แล้วก็อีกวันหนึ่งพันไปถ่าย แล้วก็ MV พี่ต้าอู พันไปโชว์งานหนึ่งก่อน และหลังจากนั้นพันก็ ไปเปลี่ยนลุคแล้วก็ตามไปถ่ายค่ะ ส่วนกับพี่ปาม เราดู 6 โมงเย็นเนี่ยจะถึงแล้วทุกคนอีกครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้อยู่ไหนบนโลกก็ไม่รู้นะคะทุกคน อยากฟังสด I like boys เมียว I like boys. Tell all your friends I'm so into them. I like boys. <laughs> ก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ที่มาให้มันฟังง่ายไง Tell all your friends I'm so into them. I like boys. I like boys. Tell all your friends I'm so into them. I like boys. I won't pretend, yeah. I won't pretend, yeah. I like them.
อุ้ยร้านนี้อยากมากินมาก โอเค ทุกคนไม่มีอะไรไปแหละ Who's your boyfriend? I wanna know too. Who's your boyfriend? I wanna know. Me too. I wanna know too. Who is gonna be my boyfriend น่ะ
พูดเล่น ไปแหละบ๊ายบาย เจอกัน6 โมงนะคะ